สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะ อี พี ที่ ยี่สิบ นั่นเอง คือ อี พี นี้อ่ะพี่ก็มีชุดเกราะจัดเต็ม มาแล้วก็เข้าบ้านมาหาพี่อาร์มกันนะ เมื่อกี้จะเห็นแล้วมั้งนะ อันนี้หนังสือ Enchant อันนี้ อะไรไม่รู้ อ่า ตอนนี้กลับมาเป็นของที่เต็มตัวอีกทีนะ อ่ะ แล้วก็ไป Nether กันเลยนะ Let's go! บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้ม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 มาถึงในนรกแล้วนะ อ่ะ พี่แอมก็อยู่ตรงนั้นนะ พี่แอมกำลังขุดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่นี่เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะชุดเกราะพี่ก็คือหมวกเหล็ก ชุดเกราะทอง กางเกงทอง รองเท้าทอง พี่อาร์มนี่แบบ หมวกทอง ชุดเกราะเหล็ก แล้วก็อะไรไม่รู้นะ มาดูในกล่อง นี่ไงขวาน ขวานเพชร enchant พี่มันอยู่ในนี้นี่เอง โหในนี้กล่องของเยอะมาก แต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวพี่แอมก็วิ่งไปตรงนั้นแล้วนะ ตอนนี้หลอดอาหารก็ไม่ค่อยมีนะ เลือดก็ไม่ค่อยเต็ม ขอตัดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเกะกะมาก ตัดไปเลยนะ ที่สงสัยอะใบไม้นรกมันใช้ขวานตัดไม่ได้ ใช้ pickaxe ตัดไม่ได้ มันต้องใช้อะไรตัด หรือว่า pickaxe พี่ไม่ได้ลองใช้ pickaxe ตัดดู มันน่าจะเป็นใบไม้แข็งนะ ก็เลยใช้ขวานตัดไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอันนี้ติดพิษ โอ้จะบ้า อ๋อ กินไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อันนี้อยู่ แล้วก็อย่าไปขุดเอ่อเหล็กกับ เอ้ยไม่ใช่สิ อย่าไปขุดทองใกล้ๆกับไอ้เจ้าหมูพิกกินนะ เดี๋ยวมันจะฆ่าเอา หมูพวกนี้เป็นหมูคนรวยนะ มันอาจจะไม่ชอบคนจนเท่าไหร่ ก็คือถ้าเราไม่ใส่ชุดเกราะทองเนี่ย มันดีเรานะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนรวยไง มันชอบคนรวยอ่ะ โห ไอ้หมูแกเนี่ย บ้าคลั่งสุดๆ บ้าคลั่งจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรน่ะ เฮ้ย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 พี่แอมจะต่อไปเหรอเนี่ย เราต้องลงไปละ ต้องลงยังไงเนี่ย หืม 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 อะไรน่ะ ต่ออย่างนั้นเลยเหรอ เราจะต้องลองต่อไปใช่ไหม อ่ะหาทางไปก่อน พี่แอมน่าจะมาทางนี้นะ แล้วก็ค่อยๆลงมาตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้กระโดดนิดนึง ปึ๊บ โอเค ได้ได้ได้ แล้วเราก็ทำการกระโดดลงไปตรงนี้เลย เลยเลยเลยตึ๊บ โอเค อุ้ยอยากได้ไอ้ตัวนี้กลับบ้านจังเลย มันเป็นตัวที่มันจะชอบลาวานะ ถ้าเราจะเอามันกลับไปเราจะต้องใช้ลาวานะ อ่า พี่ยามก็กำลังตัดขุดไม่ใช่ตัดนะ อ่า ทุกคนก็คงจะสงสัยว่า พี่อะคุยเล่นกับพี่อามยังไงก็คือคุยกันทาง Discord นั่นเอง ใครที่อยากจะเข้าร่วม Discord กับพี่ก็สามารถไปดูได้ที่เพจชุมชนพี่ได้เลย แล้วมันก็จะมีแบบว่า Discord อะไรสักอย่างนี่แหละ ทุกคนก็หาวิธีเข้าได้เลยนะ แล้วก็ถ้าอยากเล่นด้วยก็ซื้อ Minecraft แล้วก็แอดเป็นเพื่อนกับพี่ได้เลยนะ นี่คือวิธีการเล่น ถ้าทุกคนจะใช้ไมค์คุยพี่นะ <laughs> หวังว่าจะไม่เจอลาวานะ อะไรนะ ขุดห่างๆไว้เหรอ อ่า พี่แอมเขาก็บอกว่าให้เราขุดห่างๆไว้นะ เดี๋ยวเจอลาวาท่วมหัวอีก โอเค ไงเจอทางไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหพี่อาร์มจะขุดให้เราตกหรือยังไง โอเคนะ ตรงนี้ อุ๊ย อันนี้น่าเอามาก มันคืออะไรไม่รู้ เราลองเก็บไปก่อน เผื่อมันใช้ได้นะ อย่า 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 อย่านะพี่อาร์ม เดี๋ยวตีตกเลยถ้าทำแบบนี้ เฮ้ย ทอง
Oh, wow.
ไป ขุดเลย ขุดตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก พิบลิน หรือว่าพวกหมูพวกนั้น มัน มันไม่เป็นไรหรอก วิ อันนี้มันคือบล็อกอะไรอะ อะไรไม่รู้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถขุดมันได้นะ เพราะว่าเรายัง pickaxe ไม่แข็งแกร่งพอ ก็คล้ายๆบล็อก obsidian นั่นแหละ วิ เจอทองเหมือนกัน แต่ว่าขุดตรงนี้น่าจะโดนลุมกระทืบแน่นอน ทำไงดี โอ้ เห็ดแดงสามารถหาได้ในนรก หืม พี่แอมเขาวิ่งไปทางนั้นแล้วเหรอเนี่ย จะต้องรีบวิ่งไปนะ วิทองมันมีไม่กล้าขุดอะดิ พี่แอมเข้าไปยังไงอะ เราต้องต่อทางมาทางนี้ด้วย พี่มีทองสิบเอ็ดก้อนอะ มันจะเจอไหมนะปราสาท เฮ้ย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 ไอ้แก๊สบ้า ปั้นว่าปั้น teleport ตามพี่อาไปโอเค นี่คืออะไร อืม นี่ไงทางที่พี่ยามต่อไปปราสาท
ว้าว
ตรงนี้นี่เอง พอทุกคนมาถึง พอพี่มาถึงตรงนี้พี่ พี่ก็จะต้องมองขึ้นไปว่ามันมีไหมนะไอ้คำว่าปราสาท ก็จะต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะ จะใช้อะไรต่ออ่ะ อุ้ยพี่ยามไม่ต้องเร็วมีบล็อกอยู่ในตัว โอ๊ย <laughs>
What?
ติดติดติดอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้ย ขยับนิดนึง โอเค อ๋อ แล้วก็เดินไปทางนู้น <laughs> นึกว่าไม่เห็น เอ้ย ไม่ใช่สิ นึกว่าไม่เจอ นะ แล้วก็มาตรงนี้นะ เราก็จะมาปั๊มไอ้พวกอมกระดูกไฟนะ โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อือหือ skeleton อย่าฆ่าฉันนะ skeleton หุ้ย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 เกือบ ทำไงดีอะ ไอ้พวก skele มันต้องวิ่งมาได้แน่นอน อืม พี่ว่าพี่ทำเป็นทางปิดไว้เผื่อมันจะได้ไม่เป็นไร โอ้โห กองทัพ บึ้ม เฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะอู้จะตายแล้ว ปิดทางก่อน อะไรอ่ะ เอาของมาให้เราเหรอ วางกล่องก่อน เก็บของเข้าไปในกล่อง โอเค แล้วให้เหลือแค่นี้ เอาบล็อกไปด้วยอันนึง แค่นี้แล้วกัน ทำการวางกล่องตรงนี้ โอเคดีเลย ไป น่าจะไปแล้ว หุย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 เฮ้ย อุ้ย อันนี้มันคือตัวติดพิษนี่นะ โอ้แย่แล้วพี่ยาม
Help me!
เฮ้ยพี่ยามระวัง แย่แล้วไง แย่แล้วไง โอ้ ไอตัว skeleton สีดำมัน drop ถ่านด้วยนี่นากับกระดูก
ว้าว
เฮ้ย ดีนะเนี่ย มีถ่านใช้กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะตอนนี้มันไม่ทำร้ายเรานะ อู้เห็ดสีนี้ก็มีนะเนี่ย โอ้ เย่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  เย่ที่สุด โอเค หลุมอะไรอ่ะ เก็บกัน อันนี้คืออะไร ขุดไปซิ่งทางไหม ไม่มีนะ อะไรนะ เดินตามเขาไปใช่ไหม ตกใจหมด แต่เรายังไม่เดินตามเขาแล้วกันนะ skeleton สีดำ โอ้ยเลือด เลือด เลือดฉัน เป็นเลือดสีดำดำ ทางไหนแล้วเนี่ย ทางเยอะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยไอ้โคมไฟบ้า นั่นไงพี่อาร์โดนไอ้ตัวที่มันชื่อว่าเบลดนะ มันพี่อาจจะเรียกว่าพี่อาจจะเรียกมันว่าโคมไฟแต่จริงๆแล้วมันชื่อเบลด ใช่ มันชื่อเบลด warp เราให้พี่อาร์ม warp มาหา อืม ไม่มี I wanna tell you baby wanna change Spider หุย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  โอเคดีนะไม่เป็นไร เราว่าเราต้องวิ่งตามไปหาพี่อาร์ม โอ้เฮ้ย ทางนี้ทางนี้แล้วก็เดินตามไปจะเห็นสัญลักษณ์ชื่อพี่อาร์ม
โอเค
โอ้ เยียบเลย ต้องระวังทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย มันเยอะไปหมดเลยเนี่ย โห อุ้ยอุ้ยติด ติดเบิร์น โอ้โห พี่แอมตายเพราะสเกลลี เอือ
You die.
โน ของหายหมดเลย ทำไงดีอ่ะ ต้องวิ่งไปยาวอีกเหรอ โอเค พี่วิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ดูซิของที่ตกไว้ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ เราก็ทำการใส่ชุดไปก่อนนะ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะฆ่าเรา โอเค ใส่ เอ๊ะ ทำไมชุดเกราะทองพี่พี่อันเดียว สงสัยพี่ไปขโมยของพี่ยามมา นั่นไงพี่ยามก็ของพี่ไป อึบ อึบฆ่าเลย โอเค ตรงนี้มีอะไร ไหนขึ้นไปดูซิ อู้มีลาวา โอ้ น่ากลัวมาก ไอ้พวกเบลด พวกนี้ เฮ้ย มันเห็นแล้วด้วยเหรอ แย่ละ ทำทางปิดไว้ก่อน อ้าว ไอ้หนู มาทำอะไรตรงนี้ ไม่มีเชือกซะด้วย หมูไปเดินเล่นอะไรตรงลาวาน่ะ ปิดลาวาก่อน ปิดลาวาก่อน เอลาวาหายแล้ว หุยไอพวกนี้น่ากลัวมาก หุยแกมันหยาบเกินไปแล้วใช่ไหมไอ้เบลด อืมอืม เรียบร้อยหุย drop ด้วยเอา drop ด้วย ดี ดีเลยแท่งไฟ แท่งไฟเรามาแล้ว เอ๊ะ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 ตัวนี้จะไปไหน โอ้โหหลบเก่ง ไม่ได้นะ ลงมานี่นะ ตรงนั้นคือเบลดเหรอ ใช่เบลด สู้ปะทะกับเบลดปึ๊บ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 เฮ้ย
Bye.
อืม เย่แล้วแล้วเราต้อง warp teleport ไปหาพี่ยาม จะบ้าไม่ใช่สิ เอาพี่ยาม warp มาหา แล้วพี่ยามก็จะตุยในอีกไม่ช้า สาม สอง หนึ่ง <laughs> เอ่อ เดี๋ยวโยนบล็อกก่อน แล้วเราก็จะทำการวิ่ง วิ่ง วิ่งแบบวิ่ง
Oh, wow.
นี่คือตรงที่ปั๊มนะทุกคน ที่ปั๊มโคมไฟ
Oh my god.
มันเรียกว่าเบสสิเออที่ปั๊มเบสนะ แล้วก็ปั๊มนี้เรื่อยๆแหละ มันจะเป็นกรงที่ไอ้เบสตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะ อ่ะ แล้วเราก็ทำการตีไอ้เจ้าเบส ดับแท่งไฟนะ อ่ะ ถ้าเราเผลอทุบนี่แบบน่าจะเสียโอกาส อ่ะ ประมาณนี้ ทุบ ทุบ ชุบ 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 หูตีเพลินมาก ดูสิ ข้างในดอกเพียบเลย มันจะเป็นแท่งๆนะ คล้ายๆสติ๊กนั่นแหละ แต่แค่มันเป็นสีเหลืองๆไฟๆนั่นเองนะ แล้วก็ทำการตีมันไปเรื่อยๆเลยนะ อ่ะ จนมันตุยอย่างนี้นะ อันนี้ต้องใช้ pickaxe ขูด โอเค หุยหุยหุยปึ๊บปึ๊บ โอเค ตายสักทีฮึอะไรนี่ เราต้องขุดเข้าไปเอาเหรอ ปึ๊บ ปิดปิด โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย มีกล่องข้างในนี่ ทำเป็นเตาเผาเนี่ยแหละ มา ก็ทำการวางเตาเผา แล้วเราก็ทำการ อะไรไม่รู้ ทำการ ครับ สติ๊กได้ไหม ครับ ไม่ได้เลย สงสัยมันไม่ใช่ไม้นะ มันเป็นบล็อกหินที่ผสมกับไม้ หรือเรียกง่ายๆว่าบล็อกอิฐดีกว่า เพราะว่าถ้าไฟโดนไม้อะมันก็จะเผาไหม้ใช่ไหม ก็เราต้องทำเป็นบล็อกอิฐสร้างไอ้ปราสาทนี้ขึ้นมา เพราะว่าบล็อกไฟติดแล้วมันจะได้ไม่ลนนั่นเองนะทุกคน มองหน้าไหมพี่อาม อ๋อ ให้ของ อืม ครับเป็นกล่อง วางกล่อง ทำการเก็บของแล้วกัน ของที่ไม่จำเป็นแล้วเก็บไป ไม่ต้องบิน ขึ้นสูงเหมือนโคมไฟเขา จงตีเอาเท่าที่เราจะตีไหว ถ้าที่ตีไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่ตีไปให้มันตายเท่านั้นพอ แค่นี้นะ เฮ้ยพี่แอมบล็อกนี้คือบล็อกไม้พี่แอมมาวางไม่ได้ นี่นี่นี่เกิดนี่เกิดปึ๊บปึ๊บตาย หุยหุยหุย <laughs> โอ้ พี่ยามคิดว่าเราจะรอดไหมนี่
Yes!
พี่ยามบอกว่าต้องการประมาณสิบสองแท่งมั้งนะ สิบสองแท่งหรือเปล่าไม่รู้ แล้วพอเราได้ไอ้แท่งไฟจำที่ครบแล้วอ่ะก็ต้องไปหา Ender Pearl อีกอ่ะบอกเลยว่าโคตรยาก Ender Pearl นี่จะต้องไปหากับ Enderman ซึ่ง Enderman มันเกิดยากมาก คือจะยากเกินใด ปึ๊บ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  ใช้มือตีตอนนี้ไม่มี pickaxe เอ้ยไม่มีขวานตีแล้วเนี่ย อย่ามาเบลนฉันนะฉันไม่ใช่ไก่ย่าง รู้ละไอ้ Blaze มันมีหน้าที่ทำให้เรากลายเป็นไก่ย่างแล้วมันก็เอาให้ให้พวกหมูพิกลินกินเนื้อเรา อ้าว อู้ครับเป็น ไม้แล้วก็ทำเป็นกล่อง แล้วก็วางกล่องตรงนี้ นี่สลับของดี ไม่มีเลย อู้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึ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  เอวลั่นครับแกหนูเต้นงงงแงแงถึงเอวหนูมันจะแค่ใส่ตัววะวะแวะแวะให้ทุกคนทายนะว่าไม่ใช่เพลงพี่แต่เป็นเพลงคนดังคนหนึ่งนะทำซีรีส์เกี่ยวกับ ร้านอาหารสุดป่วน หูพูดอย่างนี้ก็รู้กันหมดแล้ว สิบแปดแท่งนะ สิบแปดแท่ง ตี อะมัน drop copper ได้เหรอ เป็นไปได้ไง พี่ก็จะพยายาม teleport ไปเรื่อยๆ อ่ะ teleport มาหาพี่ยาม มาเอาไอดี ฐานห้าสิบห้า ดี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 นะ ให้ อ้อม อืมอ่า ในนี้ก็มีไม้นะแล้วก็ขอไม้นิดนึง แล้วก็ทำการคราฟ ก็คือแปลว่าการคราฟแปลว่า วิธีตอบรับจากคนที่เรียกเรา ครับ ไม่ใช่ละอันนี้มันครับคนละครับเล่นมุกซอยสิเฮ้ย โอ้ no นี่นะ pickaxe อยู่ในนี้พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีพี่ยามมา มันไส้ ฮึบอืม อืมตีตีตีเรียบร้อยไหนดูซิมีของไหม ไม่ drop เลยของ เอ๊ะไอ้ซอมบี้ใต้น้ำนี่ อืมมันไปเอาชุดเกราะไปมา ตีเลยตีก็ตี ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ดับแล้ว ดับแล้ว ตีพี่ยาม โอเค ฮึบ อุ้ย มันเอา เตาเผาเราไปหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ ไอ้ซอมบี้บ้าตัวนี้ เอือ
You die.
ตาย ใช่พี่ยาม ตีมา เฮ้ย เวรกรรมตามสนอง โอ้ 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 ไม่มี ไม่มีปลาตัวไหนมาอยู่ในน้ำแล้วแหละ อ๋อขอบคุณมากครับพี่อาร์มขอ ขอ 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 พี่ พี่ พี่อาร์มมันเข้าตัวพี่อาร์มหมดเลยอะ มันไม่เข้าตัวปั้น มีแค่อันนี้เข้าตัวปั้น โยนมาเลย อันไหนที่เป็นของปั้นโยนมาเลย โอเค ได้ของมาปุ๊บแล้วก็ทำการใส่หมวก แต่ตัวพี่เป็นสตรีฟบ้าๆ สตีฟ ผู้สร้างเกมนี้คนหนึ่งมั้ง ไม่ตัวละครเขามันคนละอัน มันต้องเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่ง เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็มีดาบกับไฟแช็ก ต้อง ห้ามไฟแช็กอย่างเดียวนะ ต้องไฟแช็ก เพราะว่าไฟแช็กเป็นเสียงไฟไง โอเค แล้วก็จบก่อนแล้วกันเพราะว่ามันคลิปนานแล้ว โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน ไปต่อกัน อี พี หน้านะ
Goodbye.